ช่องศึกษาธรรมขอร่วมศึกษาพระโอวาท พระโพธิสัตว์กวนอินแห่งทะเลทักษิณ วันจันทร์ที่ สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด พุทธสถานเต๋อว่า หาดใหญ่
สาธุชนกราบขอประทานพระโอวาทชี้แนะ เข้าสถานวิมานแก้วหลงโลกี บำเพ็ญพลีตนเพื่อเวไนย ยิ่งประตูเปิดกว้างจงอย่าไถล ชลาลัยทุกขมอย่าหยุดเดิน เราคือโพธิสัตว์กวนอิมแห่งทะเลทักษิณ รับบัญชาจากพระอนุตตรธรรมมารดา ลงสู่พุทธสถานเคียมคันต่อหน้า องค์มารดา ถามเมธีทุกท่านล้วนเกษมรือ บำเพ็ญนานผ่านคืนวันพบทุกข์สุข เมธีท่านลุกขึ้นจากฝันไหม ฝังตนเองในขอบเขตแห่งดวงใจ แม้ลมฝนพัดเพียงน้อยจิตกระจาย สร้างกฎกรรมต่อเนื่องโซ่ห่วงรัด ครานี้คัดหยกหินแห่งยุคสาม สำรวมใจสารตกมลใดคุกคาม แปรงดงามมละแล้วแคล้วอันตราย ก่อกำแพงขวางกั้นรากอับเฉา น้ำท่วมขังใจเรารีบรุดรู้ มารจิตใจอารมณ์แฝงในอยู่ ผู้ท้อแท้ย้อนดูกมลกลาง อัปมาณคือใจของมนุษย์ รู้กลางจุดต้องเร่งสามัคคี เบญจธรรมคืออริยาปราชญ์เมธี วันเวลาที่มีพินิจตรอง จงเมตตาฉุดโปรดทั่วหล้าไกล พี่น้องกันดึงไว้รู้ไหมหนา อวเคราะห์ทดสอบโลกมายา อนธการจงกล้าดั่งวีรชน บำเพ็ญแท้มุ่งช่วยพุทธยาน เพียงคนเดียวกลับบ้านทนได้หรือ ประจักษ์ใจพิสูจน์เร่งระบือ ตนนั้นคือทูตสวรรค์กั้นกิเลส สำรวมกายวาจาใจให้ประสาน ติดยกย่องลือภพพานรีบแก้ไข หยุดก่อกรรมที่ทานชีวิตเวไนย แล้วได้ไปนิรพานสุขนิรันดร์ จะยอมตนลดทิฐิด้วยใจยั้ง คือพลังตนแท้สู่เป้าหมาย แม้ครหารับแล้วหลังกลับกลาย หากจริงใจเกื้อมวลชนสันติสุข สังโยชน์ล้วนผูกมัดท่านติดตา ดวงปัญญามิอาจจรัสได้ พึ่งตนเองเกรงสามด้วยจิตใจ รู้เคารพอาวุโสไว้บำเพ็ญนาน ขอจงมีใจศรัทธาดั่งแรกเริ่ม ตัณหาเติมให้ใจกระสันโศก เสมอต้นปลายมิกลับให้วิเวก จงรู้ตนเมธีท่านพร้อมบำเพ็ญ ในวันนี้หนึ่งวันใช่ง่ายดาย จงรักษาระเบียบรู้ไหม ฝ่ากำแพงพยายามมั่นคงใจ แล้วเราคืนพุทธาลัยสูงสุดหล้า กราบลา พระอนุตตรธรรมมารดาผู้เมตตา แล้วจากลาเทียมมังกรคืนนิรพาน